บริษัทชาร์เตอร์ประเทศไทย เริ่มดำเนินการวันที่ ยี่สิบสอง อาคารสีลมแกรนด์เทอเรสนะครับ อันนี้คือการเชื่อมแบบ อี เอฟ นะครับ อันนี้เจาะต่อจ้ำเข้ามิเตอร์ อุปกรณ์ต่อวาล์ว ท่อเก่าเป็นแบบนี้ครับ สนิม ชุด พี อาร์ วี ตัวลดแรงดันนะครับ ประกอบ ทำงานที่ธนาคารกรุงไทย สำนักงานใหญ่ ท่อ พี เอ็น ยี่สิบ นะครับ ขนาด สี่ นิ้ว อันนี้งานที่สกุลไทยนะครับ อาคารสกุลไทย สี่สิบสอง ชั้น อันนี้ถนนศรีอยุธยา ธนาคารกรุงไทย รูในของท่อเป็นแบบนี้ครับ เรื่องท่อเรื่องน้ำถามเรา บริษัทชาร์เตอร์ ประเทศไทยจำกัด